จะยุบสภาหรือไม่เนี่ยมันมีผลมากต่อบรรดาพรรคการเมืองต่างๆนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าหากว่าอยู่จนครบวาระเนี่ยนะสสจะต้องผู้สมัครสสเนี่ยจะต้องสังกัดพรรคไม่น้อยกว่า90วัน
ค่ะ
จนถึงวันหย่อนบัตรแต่ถ้าหากว่าเป็นการยุบสภาเนี่ยจะเหลือแค่30วันเท่านั้นเองนะทีนี้สัปดาห์หน้าวันพฤหัสบดีคือวันที่23เป็นวันที่จะครบอายุสภาดังนั้นถ้าหากว่ายังไม่มีการยุบสภาเลยไปถึงวันที่23ปุ๊บทุกอย่างจะเปลี่ยนแล้วมันก็จะวุ่นวายมากคนที่บรรดาจะย้ายพรรคเนี่ยจบเลย
อืม ค่ะ สสผู้สมัครว่าที่ทั้งหลายเนี่ยตอนนี้น่าจะปวดเศียรเวียนเกล้าแต่ว่าเชื่อว่าไม่น่าจะมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะ
ย้ายไม่ทัน ใช่ ใช่ เขาก็คาดการณ์กันว่าอาจจะเป็นวันที่20ก็คือวันจันทร์ใช่ไหมฮะถ้าเป็นอย่างนั้นสัปดาห์หน้าก็จะไม่มีประชุมครม.
ค่ะ ขีดเส้นใต้ว่าคาดการณ์นะ <laughs>
คาดการณ์นะ และไม่มีประชุมครม.หมายถึงว่าครม.แบบอำนาจเต็มยังไงครม.รักษาการก็ยังจะต้องมีการประชุมกันต่อไป
ค่ะ
วันที่21เป็นวันเกิดนายกรัฐมนตรีถัดไปวันพุธที่22เป็นวันที่อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรเคยออกมาเขียนว่ามองว่าวันนี้เป็นวันที่เหมาะสมที่สุดนะก็กกต.จะทำงานง่ายแต่ถามว่าพรรคร่วมรัฐบาลกังวลไหมเรื่องจะยุบสภาทันไม่ทันวันไหนยังไงเขาไม่กังวลกันครับเพราะเขาบอกว่าคือยังไงมันก็เหลือเวลาอีกแค่แป๊บเดียวไม่ถึง2สัปดาห์ก็จะครบวาระแล้วพฤหัสหน้าก็ครบวาระอยู่แล้วต้องยุบก่อนหน้านั้นอยู่แล้วและเอาจริงๆแล้วเนี่ยทุกพรรคเตรียมพร้อมการเลือกตั้งกันหมดแล้วอะ
อืม
อย่างคุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานี่บอกเลยว่าไม่ได้ห่วงเรื่องว่าจะยุบสภาวันไหนเลยนะครับเพราะเอาจริงๆเหลืออีกแค่ประมาณ2สัปดาห์เท่านั้นก็จะครบวาระของรัฐบาลและถึงแม้ว่าจะยุบสภาไปแล้วก็ยังทำหน้าที่รัฐบาลรักษาการจนกว่าจะมีครม.ชุดใหม่เข้ามา นอกจากนี้มองว่านายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นจะต้องมาแจ้งให้แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลทราบถึงกำหนดวันยุบสภาก่อนและไม่ว่าจะเกิดขึ้นวันไหนทุกพรรคการเมืองตอนนี้ก็พร้อมแล้วก็ลงพื้นที่หาเสียงกันมาโดยตลอดอยู่แล้วลองฟังเสียงคุณวราวุฒิดูครับ
ท่านนายกคงจะไม่ได้บอกแล้วนะครับถ้าท่านจะยุบก็คงจะยุบแล้วก็เรียนตรงๆว่าด้วยระยะเวลาที่เหลืออีกไม่ถึง10วันจากนี้ไปเนี่ย เป็นสิทธิ์ของท่านนายกท่านจะบอกหรือไม่บอกก็เราก็ไม่ได้ขัดข้อง <laughs> เพราะว่ามันจะยุบพรุ่งนี้จะยุบวันนี้หรือจะยุบเมื่อวันซืนนะครับวันนี้ทุกพรรคก็ได้เดินหน้าในการทำงานหาเสียงลงพื้นที่กันเต็มที่อยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้แตกต่างอะไรเป็นเพียงแค่โปรโตคอลขั้นตอนการทำงานทางกฎหมายเท่านั้นเอง
ส่วนความเคลื่อนไหวเรื่องการย้ายพรรคคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าตอนนี้ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยมันโค้งสุดท้ายแล้วครับอย่างกลุ่ม3มิตรคือก่อนหน้านี้กลุ่ม3มิตรเนี่ยไปแล้ว1มิตรคือคุณอนุชานาคาสายเนี่ยท่านประกาศชัดเจนคือท่านไปอยู่รวมไทยสร้างชาติแล้ว
ค่ะ
2มิตรที่เหลือล่ะคุณสมศักดิ์คุณสุริยะมีกระแสข่าวหนาหูเหลือเกินมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วว่าจะไปอยู่เพื่อไทยปรากฏว่าวันนี้เนี่ยสมาชิกบางคนในกลุ่มย้ายไปรอก่อนแล้วคือคุณสรวุฒิเนื่องจำนงฮะสสชลบุรีพรรคพลังประชารัฐวันนี้ประกาศผ่านทาง Facebook เลยนะครับว่าตัดสินใจลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเพื่อจะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย แล้วก็บอกในโพสต์นี้ด้วยนะว่า ยังไม่ได้ไปลาพลเอกประวิตรด้วยนะ ก็ใช้โอกาสนี้แหละนะในการที่เป็นการแบบว่าขออภัยที่ไม่ได้ไปบอกกล่าวและกราบลาทุกท่านด้วยตนเอง แต่ว่ายังผูกพันระลึกถึงสิ่งดีๆมากมายนะครับ วันหนึ่งโอกาสหน้าก็ขอให้มีโอกาสตอบแทนแล้วก็ได้ร่วมงานกันอีกนะ ส่วนคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ไม่ได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวเรื่องการย้ายพรรคแต่มีกระแสฮะว่าทั้งกลุ่มเลย ซึ่งนั่นแปลว่าอะไรคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมด้วยนะคุณสุริยะนี่คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม จะไปพร้อมกันเลย จะลาออกจากพลังประชารัฐพร้อมกัน แล้วจะไปเปิดตัวกับพรรคเพื่อไทยทีเดียวพร้อมกันวันศุกร์นี้ 17 มีนาคมครับ